สาขาวิชาวิศวกรรมเมคคาทรอนิกส์และระบบการผลิตอัตโนมัติ มุ่งผลิตบัณฑิตให้เป็นวิศวกรผู้มีความรู้ความสามารถ ในการบูรณาการองค์ความรู้ทางด้านวิศวกรรม วิศวกรเมคคาทรอนิกส์และระบบการผลิตอัตโนมัติ จะปฏิบัติงานในลักษณะวิจัย ออกแบบ ปรับปรุง ติดตั้ง และใช้งานเครื่องมือ อุปกรณ์ของเครื่องจักรที่อยู่ในสายการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรม ที่เครื่องจักรทำงานโดยใช้ระบบควบคุมแบบอัตโนมัติ ซึ่งจำเป็นต้องใช้ความรู้ที่ได้ศึกษามาในการออกแบบ หรือปรับปรุงระบบควบคุมกลไก ให้เครื่องจักรสามารถผลิตงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สวัสดีค่ะ อาจารย์สุกัญญาเชิดชูงามนะคะ หัวหน้าสาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ค่ะ สาขาวิชาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์นะคะ เราเน้นการเรียนการสอนที่มีทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติ โดยที่เรา เน้นให้นักศึกษาได้ทดลองปฏิบัติจริง มีการฝึกการใช้อุปกรณ์เพื่อตอบโจทย์ของสถานประกอบการที่ต้องการใช้นักศึกษาที่ปฏิบัติงานเป็นค่ะ จุดเด่นของสาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ที่นี่ของเราเนี่ยเราเน้นให้นักศึกษาของเราเรียนสนุกเนาะได้มีการทำกิจกรรม เรามีชมรมให้นักศึกษาได้เข้าร่วมเป็นชมรมการแข่งขันหุ่นยนต์ ซึ่งก็จะมีการทำกิจกรรม แล้วก็มีถ้วยรางวัลมากมายที่ได้จากการทำกิจกรรมของเรา โดยการส่งเสริมของทางสาขาเองแล้วทางคณะได้เข้าร่วมกับ กิจกรรมต่างๆ ในระดับประเทศแล้วก็ระดับมหาลัยด้วยกันค่ะในรางวัลที่ได้รับเนี่ยเรามีทั้งในรางวัลของระดับประเทศ แล้วก็ระดับที่ทำงานร่วมกับ หน่วยงานอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการไฟฟ้าหรือเป็นรางวัลที่เป็นในระดับ9ราชมงคลด้วยกันเองค่ะ นักศึกษาสาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์เรามีการเรียนการสอนทั้งในส่วนของคอมพิวเตอร์ อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องกลไฟฟ้า ทุกศาสตร์เนี่ยถูกรวบรวมกลายมาเป็นวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ที่สามารถควบคุมระบบการผลิตแบบอัตโนมัติได้ เพราะฉะนั้นศาสตร์ของวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ของเราเนี่ยเราก็จะสามารถทำงานได้ในหลาย ๆ กลุ่มอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรในการควบคุมระบบอัตโนมัติในโรงงาน หรือแม้กระทั่งวิศวกรในด้านการ maintenance หรือบำรุงรักษาเครื่องจักรของโรงงาน ในส่วนของนักศึกษาที่จบจากสาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์นะคะ เราก็จะสามารถไปศึกษาต่อได้ในหลาย ๆ ศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นด้านแมคคาทรอนิกส์ต่อเนื่องเอง หรือด้านการบริหารทางด้านวิศวกรรม ส่วนในการทำงานกับทางด้านโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยก็มีนักศึกษาหลายท่านที่ทำงานในระบบควบคุมอัตโนมัติในโรงงานทำงานเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า ระบบเครื่องกลที่มีการนำระบบอัตโนมัติเข้าไปทำงาน รวมถึงแม้กระทั่งระบบ ซ่อมบำรุงเครื่องจักรที่อุตสาหกรรมสมัยนี้เนี่ยมีการใช้เครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆ ในการทำงาน เราก็สามารถทำการบำรุงรักษาเครื่องจักรต่างๆ ได้
คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มุ่งเน้นในการสร้างวิศวกรที่มีคุณภาพ ศักยภาพ ก้าวทันเทคโนโลยี ทั้งความคิด ความสามารถ พร้อมพัฒนา และขับเคลื่อนด้านวิศวกรรมออกสู่สังคม